ทุกคนมื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นยามรอบเอ้ยบ่แม่นบ่ผิดเพิ่นยามโต่ง <laughs> ยามรอบว่าซั่น ป่าต้นท่มนี่คือเท่แท้ มาทุกคนมาเบิ่งกัน น้ำมันไหลเข้านี่ได้นี่ น้ำมันไหล
นี่บ่มีเด้อ
ยามไปจักรอบแล้วนี่รอบนี้
ยังบ่ได้ยาวเลยมื้อนี้
อ๋อยามแล้วเพิ่นกะขังไว้ให้หรอ
เออขังไว้
อืม
เดี๋ยวจะขึ้นมาตักเอานะ นี่ตัวมันบ่ได้ยาวตัวเพื่อน
บอกนำเราแม่ ไปเขียนไว้ก็ได้ อืม มือเริ่มมันได้หลายๆฮะ
นี่ผมพวกคนละอ่ะนี่มัน
อ๋อ เฮ้อมือฝนตกพู ไม่เตอร์นี่แหน่หรือเตอร์นี่ โอ้
จอก
จอกนึกว่าไข่ผำบ่แม่น
จอกน้อย
ฟาดบัดมือนี่มือฝนตกแห้งๆมั้งหรอเอามือนี่มันบ่ตกเหรอเดี๋ยวนี้
เออฝนตก มันเล่นนี่เสื้อมันปลาบ่อยากเล่นมาเข้ามาทอนะ
อ๋อ มันมาแต่เรื่องนี่มาแต่ซ้าเพื่อนนี่หรอ
มาจนกลางหนองบ่ได้กลางทุ่งนาบ่ได้เนาะ
อ๋อ
มันปลามันลงมาป่องนี่บ่
อืม
บ่ขอดพวกมันได้หลาย
เออถ้าเพิ่นอันนั้นก่อนถ้าเพิ่นเกี่ยวหญ้าก่อน
ชื่ออะไรก็ตาบ่ได้มันได้
ว่า
เหรอ
เพราะเมื่อวานนี้ได้เห็นเมียเพิ่นไปขาย เนอะ
บ่มีกิน
ปลาเตอใดโอ้ได้อยู่โอ้ตัวตัว
ก็เก่งน้อยอยู่เลย
โอ้ตัวตัว อ๋อ
บ่มี
ไม่นี่บ่มีเหรอเนี่ย บ่มันแล้วยามทุกชั่วโมงไหมหรอ
เออ
ยามทุกชั่วโมงมันกับบ่ได้หลายเลย
สั่นขี้เหนียวออกนะ
ปลาเตอใส่อยู่ในนะฮะเนี่ยฮะ
ปลาเก่งน้อย
ทิ่มเข้าไปฮัดเลยเหรอ
เออพวกปลาเก่งน้อยแหละ
อ่าผู้ใดในกระชังเมื่อหมดทุกคน
เก่งน้อยปลาข้อน้อย
อือหือ แม่เราหันยามทุกชั่วโมงเนาะ
อืมปลาขอดมันมันจะดีใจไปเรื่องหนู
เออเออ ปลาดุกน้อยก็มีปลาข้อน้อยก็มี
บ่ได้บ่ นี่ พวกน้อยน้อย
มันอายกล้องมันอายกล้อง <laughs>
นี่อะพี่ฮะบ่มีวะ
ไปนะ
บ่มีอ๋อ
รูปเนาะ <laughs>
ดูไหนได้ของ
นี่ครับทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่งเมื่อนี้มันพามายามตรง เมื่อนี้ฝนตกลิ้นนะครับมันเลยบ่หลาย มันไหลบ่แห้ง นี่เพิ่นยามแล้วเพิ่นก็เอาลงหัน เมเตอร์สานี่แนวกันน้ำ
กัน
อ๋อ เมเตอร์อันน่ะนะ คือเพิ่นเดินมาเตือนน่ะ
รอบ
รอบรอบเล็ก
เออรอบดังเขียวเขานี่แหละมัน
อ๋อ
ตรงเล็ก
เจ้าไปใส่กันเลย
ก็มาตั้งแค่นี้แล้วไว้
อ๋อตั้งให้มันเข้าทางก้น โอ้น้ำมันไหลมาทางเลยนี่ฮะ ขึ้นเอ้า ทางเหรอ
มีท่อมีท่อ
อ๋อมันมีท่อมาแต่พ้น บ่อนนี้ เจ้าใส่เอาเอาท่อนี้เหรอ พอมันใส่ท่อนี้แล้วมันรอดรอดมานี้
ตาวขอโทษ
โอ้ซาวกว่าท่อพู ป่า ให้มันลอยมานี้แล้วกันอันนี้ เอาไปเลี้ยงเนาะ เอาไปเลี้ยงปลาเพื่อนก็ได้ แล้วอันนั้นมันรุดไปหันกับลงนาพุ้น <laughs> โอเคทุกคนมื้อนี้พา มาเบิ่งพระเจ้ายามรอบ นะครับ
ได้เนาะมือเนาะ
มันบ่ได้ซ้ำจะได้มื้อหน้าฝนตกใหม่จังมาใหม่เฮา <laughs> โอเคนี้ไปแล้วสวัสดีครับทุกคน <laughs> เจ้าของเจ้าของ